สวัสดีเพื่อนพ้องนี่น้องพี่โรนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ 20 อันดับเกมมือถือที่ดีที่สุดนะบอกเลยเกมในคลิปนี้คือตั้งใจเลือกให้เพื่อนอย่างมากแล้วครับผม ซึ่งคัดเฉพาะเกมที่มันน่าเล่นหรือว่าคุณภาพเยี่ยมเท่านั้นเลยนะต้องบอกเลยเกมในคลิปนี้จะมีเกมหลากหลายแนวจะมีเกมหลากหลายรูปแบบเลยให้เพื่อนๆสามารถเลือกเล่นได้นะ ดูชื่อเกมหรือว่าการดาวน์โหลดเนี่ยคือดูที่ช่องคอมเมนต์เลยนะจะปักหมุดเอาไว้ให้ครับผมสำหรับเกมในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็มาดูแล้วผมโอเค let's go เกมอันดับที่ 20 Road Redemption Mobile ครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกม The Big Bike หรือว่าอยากได้เกมในแข่งรถโหดก็นี่แล้วก็ผมซึ่งเกมนี่คือเราเนี่ยต้องแข่งรถอยู่แล้วนะคือเราต้องแข่งให้เข้าเส้นชัยครับผมแต่ว่าเกมนี้ไม่ได้มีแค่เราต้องขับรถไปตามท้องถนนแล้วก็เข้าเส้นชัยไม่ใช่แค่นั้นนะแต่ว่าในเกมนี้ยังมีการต่อสู้สุดเดือดแล้วก็ผมซึ่งเราต้องสามารถต่อสู้กับคนอื่นได้ในเกมอะไรอย่างงี้นะคือใครมาขัดขวางเราอย่างนี้เราสามารถต่อสู้ได้ครับผมเป็นเกมที่บ้าระห่ำมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ได้เกมมันๆก็นี่นะครับผมภายในเกมนี่คือเล่นเอาไปอย่างเดียวได้นะไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วครับผมซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีหลากหลายด่านจะมีหลากหลายแผนที่มากๆเลยผมสำหรับใครที่ชอบในเกมในแข่งรถอยู่แล้วก็นี่เลยเหมาะมากๆเลยนะซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีความสามารถและ skill ให้เราใช้ด้วยไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการโจมตีหรือการถีบรถต่างๆคือมีผลเลยครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแข่งรถแบบมันดุเดือดก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าเกมนี้คือภาพสวยพอสมควรนะแต่ว่ามือถือสเปคกลางก็สามารถเล่นเกมนี้นะครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนักเล่นนะน่าเล่นมากๆเลยแต่เครื่องเอาไว้ได้นะ เกมอันดับที่ 19 Feeding City ครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวชีวิตรอดภาพสวยจัดจ้านก็นี่นะครับผมต้องบอกว่าในเกมนี้เป็นเกมฟอร์มยักษ์เกมหนึ่งเลยก็ว่าได้นะซึ่งภายในเกมเนี่ยคือภาพกราฟิกในเกมเนี่ยสวยงามอลังการการสร้างมากๆเลยซึ่งแน่นอนในเกมก็คือจะมีภารกิจในเรื่องให้เราเนี่ยเล่นด้วยภายในเกมคือ map ค่อนข้างกว้างใหญ่ครับผมคือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะหรือว่าเราเนี่ยสามารถเอาชีวิตรอดจากเหล่าผู้ดิบซอมบี้ได้ครับผมซอมบี้ในเกมนี่คือจะโหดและก็สมจริงมากๆเลยนะคือไม่ได้มีแค่ซอมบี้จะมีระบบต่างๆมากมายแล้วครับผมในเกมนี่คือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะสำหรับใครชอบในเกมเอาชีวิตรอดที่มีระบบครบเครื่องแล้วก็ภาพสวยจัดจ้านหรือว่ามีอะไรให้เราทำเยอะก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าเกมเนี่ยเราสามารถเอาชีวิตรอดจากผีดิบซอมบี้ได้หลายรูปแบบเลยนะเป็นเกมที่มันดุเดือดมากแล้วก็ผมในเรื่องเนี่ยเข้มข้นมากๆเลยนะซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ครับผมสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนักเล่นนะ เกมอันดับที่ 18 Sky Gamblers Air Supremacy 2 ครับผมต้องบอกว่าเกมนี่คือจะมีหลากหลายภาคมากๆเลยนะแต่ว่าภาคนี้เป็นภาคใหม่ที่น่าสนใจมากๆครับผมซึ่งในเกมนี่คือภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือสวยงามอลังการการสร้างมากๆเลยนะคืออารมณ์คล้ายเกมสงครามอะไรอย่างนี้สงครามอากาศครับผมซึ่งในเกมก็คือเราจะได้ต่อสู้กับศัตรูมากมายในเกมนะจะมีภารกิจต่างๆมากมายให้เราเนี่ยทำด้วยครับผมนี่เป็นเกมสงครามที่น่าเล่นมากๆแล้วครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมเครื่องบินอยู่แล้วก็นี่แล้วครับผมเป็นเกมที่น่าเล่นจัดจ้านมากๆเลยนะซึ่งแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ 17 SpongeBob SquarePants ครับผมสำหรับใครที่ชอบการ์ตูนเรื่องนี้อยู่แล้วก็นี่นะครับผมมาเป็นเกมแล้วนะ <laughs> ซึ่งเกมนี่คือน่าสนใจมากครับผมคือเราไปแค่เราดูการ์ตูนเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ ซึ่งภายในเกมนี่คือจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมจะมีลูกเล่นต่างๆมากมายเลย คือเราจะได้ผจญภัยในโลกของเกมนี้ครับผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราจะได้ต่อสู้หรือว่าแก้ไขปัญหาต่างๆเราผ่านต่างๆคือมากมายแล้วครับผมสำหรับใครที่ชอบการ์ตูนเรื่องนี้อยู่แล้วก็ลองดูเป็นเกมได้นะ ภายในเกมเนี่ยจะมีอะไรให้เราทำเยอะก็ผมลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งตัวละครก็เยอะมากๆเลยด้วยก็ผมสำหรับใครที่ชอบตัวละครไหนในการ์ตูนเรื่องนี้ก็สามารถลองดูเกมนี้ได้นะ แต่ต้องบอกว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมฟรีต้องเสียเงินในการซื้อนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ก็ผมไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ 16 Border Patrol ก็ผมสำหรับใครบอกว่าเนี่ยอยากเล่นเป็นตำรวจอยากสวมเป็นตำรวจบ้างอะไรงี้ก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งในเกมเนี่ยเราจะได้สวมบทบาทเป็นตำรวจชายแดนอะไรงี้นะซึ่งแน่นอนว่าจะมีรถผ่านไปมาก็ผม ซึ่งเราอยากลองเป็นตำรวจแบบไหนก็สามารถลองเป็นดูในเกมนี้ได้นะ ซึ่งในเกมเนี่ยเราจะได้เฝ้าด่านก็ผมคือจะมีคนเข้าเมืองต่างๆมากมายเลยคือเราจะได้ตรวจค้นรถต่างๆมากมายเลยนะ เราเนี่ยต้องคอยตรวจค้นกับผมว่าเนี่ยคนที่ผ่านไปมาเนี่ยคือมีสิ่งผิดกฎหมายหรือเปล่ามีอาวุธสงครามหรือเปล่าหรือมีอะไรก็ตามที่ผิดกฎหมายหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เราต้องตรวจค้นในเกมนี้นะ เราสามารถตรวจค้นได้อย่างละเอียดแล้วก็ผม ซึ่งในเกมเนี่ยคือจะมีคู่หูให้เราด้วยก็คือน้องหมาเนี่ยก็ผม ซึ่งน้องหมาเนี่ยจะช่วยเราตรวจค้นด้วยและเราสามารถเรียกคนที่ขับรถเนี่ยมาตรวจค้นเพิ่มเติมได้ว่าเนี่ยเป็นใครมาจากไหนอะไรเรามีสิ่งผิดกฎหมายหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราสามารถตรวจค้นได้นะ ซึ่งในเกมเนี่ยคือเราสามารถพิจารณาได้นะว่าเนี่ยคนนี้ควรถูกจับหรือว่าควรปล่อยตัวไปนี่นะคืออำนาจอยู่ที่เราหมดเลยก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมตำรวจก็นี่เลยนะเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้ก็ผม เกมอันดับที่ 15 The Wolf ก็ผมสำหรับใครบอกเนี่ยเบื่อแล้วกันไปมนุษย์อยากเป็นหมาป่าบ้างก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งต้องบอกว่าเกมนะคือน่าเล่นน่าสนใจมากๆเลยนะ คือเราจะเล่นเป็นหมาป่าก็ผม คือเราจะได้ฟาร์มเลเวลของตัวของเราเนี่ยตั้งแต่เลเวล1ไปถึงเลเวลสูงๆเลยนะ ซึ่งในเกมนี่คือจะมี skill ให้เราใช้ด้วยครับผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถล่าสัตว์ต่างๆมากมายแล้วครับผม คือเราสามารถรวมฝูงกับคนอื่นได้นะซึ่งในเกมนี่คือเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ในเกมครับผมแน่นอนเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ ซึ่งในเกมก็คือจะมีหลากหลาย map ครับผมและ map เนี่ยค่อนข้างกว้างนะต้องบอกว่าเกมเนี่ยจะมีหมาป่าหลากหลายตัวมากครับผมซึ่งแน่นอนอย่างที่บอกนะคือเราสามารถเรียกเพื่อนหรือว่าเรียกคนในเกมเข้ามารวมกันได้ครับผมเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะสำหรับใครที่จะสมบูรณ์แบบเป็นหมาป่าก็นี่นะครับผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยสำหรับใครสนใจในเกมนี้อย่างที่บอกนะเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ด้วยซึ่งแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ครับผมต้องใช้เน็ตนักเล่นนะน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ 14 Brothers A Tale of Two Sons ก็ผมสำหรับใครบอกเนี่ยโอ้เกมมันอื่นแล้วไม่เอาอยากได้เกมแนวที่มีเนื้อเรื่องมากกว่าก็นี่นะครับผม ซึ่งนี่เป็นเกมตำนานสุดคลาสสิกเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้ต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องครับผมและในเรื่องของเกมก็คือเข้มข้นแล้วก็น่าสนตามากๆเลยนะสำหรับใครชอบในเกมแนวแฟนตาซีหรือว่ากำลังตามหาเกมแนวผจญภัยก็นี่แล้วครับผมซึ่งในเกมก็คือจะเป็นเรื่องราวของสองพี่น้องอะไรอย่างงี้จะได้ผจญภัยในโลกของเกมนี้นะจะมีเรื่องราวต่างๆมากมายแล้วครับผมเกิดขึ้นในเกมนี้นะเพราะงั้นสำหรับใครที่ได้เกมแนวที่มีเนื้อเรื่องก็นี่นะครับผมเป็นเกมที่ภาพสวยจ้ามากๆเลยนะ ซึ่งภายในเกมนี่คือเราจะได้เอาชีวิตรอดผจญภัยต่างๆเราแก้ปัญหาต่างๆมากมายแล้วก็ผมแล้วก็ท่องโลกไปในเกมนี้นะจะมีอะไรให้เราทำนี่คือเยอะมากๆครับผมสำรวจ map ต่างๆได้มากมายเลยสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะเป็นเกมออฟไลน์ครับผมไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะ เกมอันดับที่ 13 Tomb Raider Anniversary ครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมผจญภัยในป่าก็นี่นะครับผมซึ่งในเกมนะครับนี่เป็นเกมตำนานอีกเกมหนึ่งนะต้องบอกเลยเกมนี่คือน่าสนใจมากๆเลยเป็นเกมที่นานมากๆเลยด้วย ซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้ผจญภัยในป่าครับผมเราจะได้ต่อสู้กับเหล่าไดโนเสาร์หรือว่าเหล่าสิ่งมีชีวิตต่างๆมากมายแล้วก็ผมคือเราต้องเอาชีวิตรอดและต่อสู้ให้ได้อะไรอย่างงี้นะเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยครับผมซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้ต่อสู้กับเหล่าไดโนเสาร์มากมายแล้วก็ผมจะมีฉากเรื่อง cutscene เล็กๆน้อยๆให้เราเล่นด้วยนะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมต่อสู้หรือว่าอยากได้เกมผจญภัยก็นี่นะครับผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะจะมีหลากหลายด่านจะมีหลากหลายสถานที่มากๆครับผมสำหรับใครชอบเล่นเกมมาต่อสู้หรือว่าเกมผจญภัยก็นี่นะครับผมเป็นเกมที่เล่นมากๆเลยนะสำหรับใครที่สนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ครับผมไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้ในที่สำคัญเนี่ยมือถือสเปคไม่เทพก็เล่นได้นะ เกมอันดับที่ 12 Hardsoul 1977 Online Shooter ครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมยิงปืนมากกว่าก็นี่แล้วครับผมซึ่งในเกมเนี่ยคือจะมีลูกเล่นเยอะมากๆเลยนะจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากครับผมคือเราสามารถต่อสู้กับเหล่าคนอื่นได้ครับผมซึ่งในเกมเนี่ยคือจะมีทั้งอาวุธแล้วก็จะมีทั้งรถด้วยคือเราสามารถขับรถของเราเนี่ยไปชนกับเหล่าคนอื่นได้ครับผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะเพราะงั้นสำหรับใครที่ไม่สนใจอะไรมากอยากได้เกมมาต่อสู้แบบมันดุเดือดก็นี่นะผมเป็นเกมในมุมมองจากภาพมุมมองสูงนะคือเป็นเกมที่ภาพสวยจัดจ้านมากๆแล้วก็ผมบอกเลยว่าเกมเนี่ยคือจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมลูกเล่นเยอะมากๆเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้ภาพสวยจัดจ้านมากๆเลยติดเครื่องเอาไว้ได้นะเป็นเกมออนไลน์ก็ผมต้องใช้เน็ตเล่นนะน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ 11 Rogue Company Mobile ก็ผมซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้เดิมทีเนี่ยมาจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนนะแต่ว่าตอนนี้ลงมือถือแล้วครับผมซึ่งเกมเนี่ยคือเป็นเกมใน FPS เกมนึงน่าสนใจมากๆเลยนะซึ่งในเกมเนี่ยจะมีตัวละครเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมคือเราสามารถเล่นได้นะซึ่งแน่นอนในเกมเนี่ยคือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมแล้วก็เจอกับเราเพื่อนคนอื่นได้นะซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีหลากหลายด่านจะมีหลากหลายแผนที่มากๆครับผมให้เราเนี่ยเล่นนะสำหรับใครที่ชอบในเกมยิงปืนอยู่แล้วก็นี่แล้วครับผมตัวละครเยอะมากๆเลยนะซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เฉพาะด้วยเกมเนี่ยคือมันดุเดือดมากๆเลยสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ครับผมต้องใช้เน็ตเล่นนะต้องบอกว่าเกมนี้ลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมติดเครื่องเอาไว้ได้นะ เกมอันดับที่ 10 Fight Crab ก็ผมสำหรับใครที่บอกเนี่ยอยากเป็นปูดูบ้างในชีวิตนี้ก็นี่แล้วก็ผมซึ่งในเกมเนี่ยคือเราจะได้สมบัติเป็นปูนะคือเราจะได้ต่อสู้กับเหล่าปูตัวอื่น <laughs> ซึ่งสำหรับใครบอกเนี่ยเบื่อกันไปมนุษย์แล้วอยากลองเป็นปูบ้างก็นี่นะครับผมซึ่งในเกมเนี่ยคือจะมีปูเนี่ยหลากหลายตัวให้เราเด็กเล่นมากครับผมซึ่งแน่นอนว่าจะมีอาวุธหลายอย่างให้เราเลือกใช้ด้วยเป็นเกมเราต่อสู้แบบฮาๆอะไรอย่างงี้คือไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะซึ่งเข้าไปในเกมปุ๊บเนี่ยเราสามารถต่อสู้ได้อย่างบ้าคลั่งแล้วก็ผมเป็นเกมที่ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ซึ่งเกมในภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือสวยงามมากๆพอสมควรนะสำหรับใครจะได้เกมมาต่อสู้ก็นี่แล้วก็ผมไปเกมแล้วที่หาเกมมึงเลยก็ว่าได้นะซึ่งแน่นอนเกมนี้เราสามารถเล่นในโหมดออฟไลน์ก็ได้เล่นในโหมดออนไลน์ก็ได้ก็ผมเป็นเกมทั้งออฟไลน์และออนไลน์เลยนะใช่เน็ตก็เล่นได้ไม่ใช่เน็ตก็เล่นได้ครับผม เกมอันดับที่ 9 Combat Magic ก็ผมสำหรับใครที่เล่นเกมในสงครามก็นี่เลยนะ ซึ่งต้องบอกว่าเกมนี่คือความจำเนี่ยแค่100กว่า MB เท่านั้นก็ผมแต่ว่าเกมนี่คุณภาพเยี่ยมมากๆเลย ซึ่งการเดินและการขับเคลื่อนต่างๆเกมนี่คือ smooth ลื่นไหลมากๆเลยนะ เกมนี่ก็ต้องบอกนะว่าไม่จำเป็นต้องใช้มือถือสเปคเทพก็เล่นได้นะ ซึ่งเกมนี่คือเรามาแค่เกมสงครามแล้วเกมมาต่อสู้อะไรอย่างงี้ภายในเกมจะมีตัวละครเยอะมากๆก็ผมจะมีอาวุธหลายอย่างให้เราเลือกใช้มากๆนะไม่ว่าจะเป็นดาบธนูคือจะมีอะไรให้เราหมดเลยหรือแม้กระทั่งไม้เท้าก็มีด้วยนะซึ่งในเกมเราต้องต่อสู้กับเหล่าผู้เล่นคนอื่นก็ผมแบบมันดุเดือดมากๆเลยนะ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะมีทั้งบอสและว่าจะมีทั้งศัตรูต่างๆมากมายแล้วผมคือเราต้องต่อสู้แล้วก็ชนะให้ได้นะสำหรับใครที่ชอบในเกมต่อสู้อยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมในเกมคือจะมีหลากหลายด่านให้เราเลือกเล่นมากๆนะเราสามารถอัปเกรดตัวละครของเราได้ครับผมสำหรับใครชอบในเกมต่อสู้หรือว่าชอบในเกมสงครามอยู่แล้วก็นี่เลยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องเชียร์เด็กเล่นนะน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ 8 Ding and Dungeons ก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมสำรวจ dungeon หรือว่าอยากได้เกมแนวชีวิตรอดมากกว่าก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งในเกมเนี่ยคือเราจะได้ใช้ชีวิตอยู่ใน dungeon อะไรงี้นะคือเราจะได้ต่อสู้หรือว่าไปฟาร์มของต่างๆในเมือง dungeon ก็ผมก็จะนอนจะมีของต่างๆมากมายเลยด้วยคือเราสามารถฟาร์มของเราหาได้นะแต่ต้องบอกเราไม่ได้มีแค่ของอย่างเดียวจะมีพวกสิ่งกีดขวางเขาวงกตต่างๆมากมายหรือว่าจะมีพวกเราศัตรูต่างๆมากมายคือเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้อะไรเงี้ยนะคือเราต้องขุดของค้นหาสิ่งต่างๆอะไรเงี้ยนะซึ่งในเกมเนี่ยคือจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมแน่นอนจะมี skill ให้เราใช้แบบอลังการสร้างด้วยนะเราสามารถอัปเกรดตัวละครหรือว่าอัปเกรด skill ของเราได้ครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมสำรวจ dungeon อยู่แล้วก็นี่เลยนะต้องบอกในเกมนี้ภาพสวยมากพอสมควรนะเป็นเกมออฟไลน์ครับผมไม่ต้องเสียเงินก็เล่นได้นะมันมากๆเลย เกมอันดับที่ 7 Bark Heroes 2 ก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมมาผจญภัยหรือว่าอยากได้เกมมาต่อสู้ก็นี่เลยก็ผมซึ่งเกมนี่คือเราไปคล้ายเกมมาต่อสู้หรือเกมมาผจญภัยอะไรงี้คือเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้อะไรงี้นะซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครหลายๆตัวให้เราเลือกใช้มากๆก็ผมซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะมีความเท่และจัดจ้านด้วยเหมือนกันนะสำหรับใครที่ชอบในเกมผจญภัยอยู่แล้วก็นี่เลยก็ผมเราจะได้ต่อสู้กับศัตรูมากมายเลยเกมได้ภาพสวยพอสมควรนะสำหรับใครที่สนใจในเกมนี่เป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องเสียเงินก็เล่นได้นะไม่จำเป็นต้องใช้มือถือสเปคเทพก็เล่นได้ก็ผม เกมอันดับที่ 6 Jurassic Monster World ก็ผมที่เป็นเกมที่อลังการการสร้างมากๆเกมหนึ่งนะสำหรับใครที่ชอบในเกมมาต่อสู้ก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งภายในเกมนี่คือเราจะได้บังคับไดโนเสาร์ของเราอย่างนี้เราสามารถติดตั้งอาวุธปืนได้ด้วยนะคือเราจะต่อสู้กับเหล่าไดโนเสาร์คนอื่นแบบมันดุเดือดมากๆแล้วก็ผมเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ด้วยสำหรับใครสนใจในเกมนี่บอกเลยว่าเป็นเกมที่มันอลังการการสร้างมากๆเลยนะเป็นเกมมาต่อสู้อะไรอย่างนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเสนอนะ เกมอันดับที่ 5 Extreme Football ก็ผมสำหรับใครชอบในเกมกีฬามากกว่าก็นี่เลยนะสำหรับใครบอกเนี่ยอยากได้เกมมาฟุตบอลด้วยก็นี่แล้วก็ผมแต่ว่าเกมฟุตบอลเกมนี้คืออาจจะแปลกแหวกแนวจากเกมอื่นทั่วไปนะเพราะว่าเกมนี้ไม่จำกัดเพศแล้วผมว่าเนี่ยเป็นเพศชายหรือเพศหญิงหรือเพศอะไรทั้งสิ้นนะคือเราชอบคนไหนก็สามารถมาอยู่ในทีมเราได้ก็ผมเป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลยใช่ไหมซึ่งในเกมนี่คือจะมีตัวละครเยอะมากๆก็ผมและสามารถแต่งตัวแบบตามสไตล์ที่เราชอบได้เลยนะสำหรับใครชอบในเกมฟุตบอลอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่มันอลังการสร้างมากๆเลยนะคือไม่ได้มี 12 คนมีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นก็ผมที่อยู่ในทีมเราอะไรอย่างนี้สำหรับใครสนใจในเกมนี่คือน่าเล่นมากๆเลยนะเป็นเกมออนไลน์ก็ผมต้องเชียร์เด็กเล่นนะ เกมอันดับที่ 4 Incredible Bandit ครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมอนิเมะก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งในเกมนี่คือเราไปคล้ายเกมผจญภัยอะไรอย่างนี้คือเราจะต่อสู้กับเหล่า monster ต่างๆมากมายเลย คือจะมีปริศนาต่างๆมากมายให้เราได้แก้ด้วยครับผมอารมณ์ไปคล้ายเกมผจญภัยอะไรอย่างนี้นะซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถผจญภัยหรือว่าต่อสู้กับเหล่าบอสต่างๆได้มากมายแล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะสำหรับใครชอบในเกมในแค่ปริศนาหรือว่าจะได้เกมในเอาชีวิตรอดหรือว่าผจญภัยอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมไปในเกมจะเต็มไปด้วยเรื่องราวต่างๆมากมายเลยอย่างที่บอกเกมนี่คือเป็นเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องด้วยนะสำหรับใครชอบในเกมอนิเมะก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกในเกมนี่คือภาพสวยจัดจ้านพอสมควรนะ สำหรับใครที่ชอบได้เกมแนวในเรื่องหรือว่าอยากได้เกมแนวอนิเมะอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกในเกมนี้ภาพสวยมากๆเลยนะเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้ก็ผมน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่3 Trial ก็ผมสำหรับใครที่บอกเนี่ยอยากได้เกมในแข่งรถบ้างแบบขอแบบอลังการก็สร้างเลยก็นี่แล้วก็ผมซึ่งต้องบอกว่าเกมนี่คือเดิมทีเนี่ยเป็นเกมจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนก็ผมเป็นเกมจาก PC อะไรอย่างงี้แต่ว่าภาพสวยจัดจ้านมากๆเลยนะซึ่งตอนนี้คือกำลังจะมีเวอร์ชันมือถือแล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าสนใจมากเลยภายในเกมนี่คือจะเป็นเกมในแข่งรถที่แบบบ้าคลั่งแบบมันดุเดือดมากๆแล้วก็ผมไม่ใช่แค่เราต้องเข้าเส้นชัยเท่านั้นนะแต่ว่าในเกมนี้จะมีการต่อสู้ต่างๆแบบมันดุเดือดมากๆแล้วก็ผมเอารถชนกันอะไรอย่างงี้คือจะเต็มไปด้วยแบบเรื่องราวต่างๆมากมายเลยถ้าชอบเล่นเกมในแข่งรถอยู่แล้วอยากได้เกมในแบบมันๆก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกในเกมนี้คือภาพสวยอลังการการสร้างมากๆเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตเล่นนะภาพสวยมากเลย เกมอันดับที่2 Super Market Champions ก็ผมสำหรับใครชอบเล่นเกม Battle Royale ก็นี่แล้วก็ผมถ้าบอกเนี่ยอยากได้เกมแนวอนิเมะด้วยอยากได้เกมแนวชีวิตรอดด้วยก็นี่เลยซึ่งในเกมมันคือจะเต็มไปด้วยลูกเล่นต่างๆมากมายและผมเป็นเกมที่ภาพสวยจัดจ้านมากๆเลยนะซึ่งในเกมมันคือจะมีตัวละครเยอะมากๆครับผมให้เราเลือกเล่นนะอย่างที่บอกเกมนี่เป็นเกม Battle Royale ด้วยคือเราต้องเอาชีวิตรอดครับผมให้เรารอดเป็นคนสุดท้ายแต่เราก็จะชนะเองนะซึ่งในเกมนี้อย่างที่บอกจะมีลูกเล่นต่างๆมากมายเลยเราสามารถต่อสู้กับเหล่าหุ่นยนต์หรือว่ากันดั้มได้นะเป็นเกมที่มันดุเดือดมากๆแล้วก็ผมสำหรับใครชอบในเกม Battle Royale แต่ว่าอยากได้เกมในแหวกแนวก็นี่แล้วก็ผมซึ่งภายในเกมนี้เนี่ยคือมีลูกเล่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคือเราสามารถเรียกหุ่นยนต์เนี่ยต่อสู้ได้ก็ผมคือมาช่วยเราต่อสู้อะไรอย่างงี้เราสามารถบังคับหุ่นยนต์ได้เต็มรูปแบบเลยเพราะงั้นสำหรับใครที่จะได้เกม Battle Royale ที่เราไปค่ายเกมแนวอนิเมะหรือว่าแนวกันดั้มก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมต่อสู้ที่มันดุเดือดมากๆเลยนะซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ด้วยนะเป็นเกมที่ภาพสวยจัดจ้านมากๆแล้วก็ผมสำหรับใครชอบในเกม Battle Royale หรือว่าจะได้เกมแนวชีวิตรอดก็นี่เลยเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะลูกเล่นเยอะด้วยสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตเล่นนะน่าเล่นมากๆนะก็ผมลูกเล่นเยอะมากเกมนี้ เกมอันดับที่1 Dismantle ก็ผมสำหรับใครบอกเนี่ยจะได้เกมแนวเอาชีวิตรอดมากกว่าก็นี่แล้วก็ผมซึ่งนี่เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่มีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากครับผมไม่ใช่เป็นการปลูกพืชปลูกผักคือเราสามารถเอาชีวิตรอดได้เต็มรูปแบบเลยนะซึ่งไม่ได้มีแค่การปลูกพืชหรือว่าการทำฟาร์มเท่านั้นแต่ว่าในเกมเนี่ยคือจะมีลูกเล่นต่างๆเยอะมากมายเลยคือเราสามารถต่อสู้กับเหล่าหุ่นยนต์ในเกมหรือว่าเหล่า monster ต่างๆในเกมก็ผมเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะคือเราสามารถสำรวจแบบต่างๆได้ก็ผมแบบค่อนข้างกว้างใหญ่ในเกมนี้ซึ่งแน่นอนเราสามารถเอาชีวิตรอดได้เต็มรูปแบบเลยนะเป็นเกมเอาชีวิตรอดจากมุมมองสูงครับผมแต่ต้องบอกในเกมนี้สำหรับใครสนใจเนี่ยต้องเสียเงินในการซื้อนะไม่ใช่เกมฟรีก็ผมถ้าจะเล่นเกมนี้ต้องซื้อเท่านั้นนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆนะคือเราต้องเอาชีวิตรอดแบบเต็มรูปแบบแล้วก็ผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะน่าเล่นมากๆเลย โอเคคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้หรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะที่สำคัญเนี่ยเกมยังไม่จบแค่นี้นะสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยอยากหาเกมไม่เพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาก็ผมจะมีเกมน่าเล่นอีกเพียบจะมีเกมหลากหลายแนวเลยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถกดดูคลิปไปได้เลยนะสำหรับคลิปนี้เจอกันหน้าครับผมช่วยกันมาแฟนบ๊ายบายขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูนะกดดูคลิปเราไปได้เลยเจอคลิปหน้านะ